1คู่เน้นๆ1คู่ใส่หนักๆเทหมดหน้าตักในค่ำคืนนี้ครับจะเป็นทีมไหนเดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนี้โอ้โหเรียกว่าช็อกโลกกันไปเลยครับขึ้นนำก่อนไป 2-0 ครับก่อนที่ใน 90 นาทีเนี่ยจะจบกันไปที่ 2-2 ครับและทดเวลาพิเศษโดนทางฝั่งของลียงซัดไป 4-2 โอ้โหพลิกกลับมา 4-2 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาพลิก 5-4 ครับโอ้โหฟุตบอลอะไรมันจะพลิกไปพลิกมาขนาดนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นคู่หยุดโลกอีกหนึ่งคู่เลยเมื่อวานนี้นะครับอาจจะไม่ถูกใจสำหรับสายนักลงทุนครับแต่ก็ยินดีกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านด้วยนะครับและในครอบครัวของเราเมื่อวานนี้ชุดอัลบั้มที่ผมได้จัดไว้ให้ตัวเน้นตัวการันตีที่ผมได้คัดสรรไว้ให้มาเต็มอยู่นะอยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับอยากได้แนวทางฟุตบอลครบวงจรง่ายๆเลยใต้โปรไฟล์จะมีทั้งผลงานชมและทางเขาครอบครัวการันตีบอกอยู่ครับและวันนี้ครับหนึ่งคู่ใส่เน้นใส่หนักของเราครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับวันนี้จะพาพี่ไปลุยกันที่คู่วัตฟอร์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นของรองจ่าฝูงอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับคู่นี้ในเรื่องผลงานก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้ก็ยังมีฟอร์มที่ค่อนข้างเหลวแหลกและยังคงหาสมดุลยังคงหาความมั่นใจไม่เจอครับตลอด5เกมหลังสุดของเขาครับเก็บชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไป1และหลุดแพ้ไปถึง3เกมครับรวมถึงเกมล่าสุดด้วยก็เป็นการพ่ายกับเวสต์บรอมวิชไปที่1-2ครับวันนี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับกับอย่างของเบิร์นลี่ย์ที่มีฟอร์มค่อนข้างดีมากๆครับ5เกมหลังสุดของเขาครับเป็นการเสมอเพียงแค่1เกมและชนะไปถึง4เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะทางฝั่งของนอริชมาที่2-1นะครับคือผลงานดีมากสำหรับเบิร์นลี่ย์ในตอนนี้บอกเลยนะครับว่าผลงานของเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดเนี่ยนะครับเวลามาเจอกับเบิร์นลี่ย์เนี่ยจะสู้กันได้สูสีคู่คี่กันก็ตามแต่ถ้าวัดกันจากมาตรฐานและฟอร์มการเล่นในตอนนี้มันค่อนข้างห่างชั้นกันเหลือเกินครับเพราะในเรื่องของเทคนิคของเฮดโค้ชครับอย่างสกอตต์ปาร์เกอร์ครับโอ้โหที่มีเทคนิคเรื่องเกมรุกที่มันค่อนข้างหลากหลายเกมรับที่มันค่อนข้างละเอียดมากขึ้นบวกกันในเรื่องของหัวจิตหัวใจตัวผู้เล่นครับที่ตอนนี้เนี่ยนะครับผู้เล่นของเบิร์นลี่ย์มีความมั่นใจมากๆนะครับเพราะพวกเขามีโอกาสขึ้นไปเป็นแชมป์ของเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้นั้นครับในตอนนี้ครับมุมไหนๆโมเมนตัมไหนๆครับก็ไหลไปที่ทางฝั่งของเบิร์นลี่ย์ในทุกๆมุมครับถึงแม้วันนี้จะเจองานแข่งก็ตามครับแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยมีโอกาสขนาดนี้ก็ต้องเน้นผลไว้ก่อนครับถ้าได้ปิดเกมจบทุกอย่างคือเบิร์นลี่ย์มีโอกาสเก็บชัยชนะแน่นอนครับวันนี้ฟุตบอลเน้นผลผมมองว่าเบิร์นลี่ย์วันนี้ต้องเอาแน่นอนครับดีกรีแชมป์ในฤดูกาลนี้คงไม่เกินเอื้อมครับวันนี้มองไปที่เบิร์นลี่ย์กันได้เลยครับผลงานฟอร์มการเล่นความมั่นใจของตัวผู้เล่นตอนนี้มันให้มากๆครับบวกกันในเรื่องของกระแสน้ำอัตราการจ่ายแนวนี้ก็มีการไหลที่ทางฝั่งของเบิร์นลี่ย์ในทุกทุ่งแล้วด้วยดังนั้นวันนี้ครับใส่เน้นใส่หนักเทหมดหน้าตักกันได้เลยเบิร์นลี่ย์มีดีแน่นอนครับและอย่าลืมครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับง่ายๆเลยนะชมผลงานใต้โปรไฟล์ครับหรือว่าใต้คอมเมนต์จะมีทั้งผลงานชมและทางเขาครอบครัวการันตีผมอยู่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ